แบบฝึกหัด เก้าจุดสี่ นะคะ ข้อที่หนึ่ง เขียนเครื่องหมายถูกในช่องว่างเนี่ยนะคะ เพื่อระบุว่ารูปต่อไปนี้เป็นรูปคลี่ของพีระมิดหรือไม่นะคะ มาเริ่มกันที่ข้อที่หนึ่งกันนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ จะเห็นว่ารูปนี้มีหน้าตัดหรือฐาน ทั้งสองข้างนะคะ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นก็จะเป็นปริซึมสามเหลี่ยมนะคะ ข้อนี้ก็จะตอบไม่เป็นนะคะ ต่อไปข้อที่สอง รูปนี้ก็จะมีฐาน อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็หน้าข้างนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นพีระมิดนะคะ ต่อไปข้อที่สาม ตรงนี้ก็จะเป็นฐานนะคะ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็น หน้าข้างนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เป็นพีระมิดนะคะ ต่อไปข้อสี่นะคะ จากรูปก็จะเห็นว่าตรงนี้เป็นฐานนะคะ ที่เหลือก็จะเป็นหน้าข้างนะคะ เพราะฉะนั้นรูปนี้ก็เป็นพีระมิดนะคะ ต่อไปข้อที่ห้านะคะ จากรูปก็จะเห็นว่าตรงนี้เป็นฐานนะคะ ซึ่งเป็นรูปห้าเหลี่ยมนะคะ แต่หน้าข้างมีแค่สามนะคะ เพราะฉะนั้นไม่เป็นพีระมิดนะคะ ต่อไปข้อที่หกนะคะ ตรงนี้เป็นฐานนะคะ ซึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็มีหน้าข้างอยู่สี่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เป็นพีระมิดนะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ รูปที่กำหนดเป็นรูปคลี่ของรูปเรขาคณิตสามมิติชนิดใดนะคะ รูปนี้นะคะมีหน้าตัดหรือฐานนะคะ แล้วก็มี หน้าข้าง นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นปริซึม สามเหลี่ยมนะคะ ข้อที่สองรูปนี้นะคะก็จะเป็นกรวยนะคะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ รูปนี้ก็จะมีฐานนะคะ แล้วก็มี หน้าข้างนะคะ ก็จะเป็นพีระมิด ฐาน สี่เหลี่ยมนะคะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ ก็จะมี หน้าตัดหรือฐานนะคะ แล้วก็มีหน้าข้าง ก็จะเป็นทรงกระบอกนะคะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ เขียนรูปคลี่ของรูปเรขาคณิตสามมิติที่กำหนดนะคะ เราก็จะยกตัวอย่างคำตอบนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เริ่มกันที่หน้าตัดหรือฐานนะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ มาเริ่มกันที่ฐานนะคะ ฐานก็จะเป็นรูปเจ็ดเหลี่ยมนะคะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ เป็นตัวอย่างนะคะ นักเรียนก็วาดให้สวยงามแล้วก็ตรงกว่านี้นะคะ